สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญที่ขายได้ มีช่องรับซื้อ คลิปนี้จะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ให้ทางช่องของเรา มีกำลังใจได้ทำคลิป ให้ เพื่อนๆ FC ได้รับชมตลอดไป คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเหรียญที่สามารถขายได้ มีราคา และก็ มีช่อง ประกาศรับซื้อ นะครับ คลิปนี้ผมจะ การันตีว่า ช่องที่รับซื้อ ซื้อจริงหรือซื้อไม่จริงและซื้อแบบไหน นะครับ ก็มาพบกับเหรียญที่จะต้องแนะนำก่อน นะครับ เหรียญนี้ก็คงไม่ต้องแกะออกจากตลับหรอกครับเพราะว่า จะให้ดูแค่พศ ถ้าของท่านมี ปีพศนี้เหมือนกับในคลิปนี้ สามารถขายได้แน่นอน นะครับ ก็คือ เหรียญ ปีพศ 2541 ชนิด10 บาท นะครับ ปีพศ 2541 ชนิด10 บาท เหรียญนี้ สาเหตุที่ไม่แกะให้เพื่อนๆได้ชม ชัดๆเพราะว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อย ผ่านการใช้น้อย เป็นเหรียญที่มีสภาพสวยงาม ก็เลยจำเป็นต้อง ไม่แกะนะครับ ให้เพื่อนๆได้ รับชมในตลับเลย นะครับ เหรียญ10 บาท พศ 2541 นะครับ เป็นเหรียญหลัก นะครับที่ทางช่องที่เขารับซื้อเขาเรียกว่าเป็นเหรียญหลัก ถ้ามีเหรียญหลัก ประมาณสัก 2-3 เหรียญ ก็หมายความว่า เหรียญนี้แหละ ปีพศ 2541 นี่แหละ มีสัก 2-3 เหรียญ นะครับ ขายให้กับช่องนี้ นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆก็สามารถ รวมไปได้โดยเฉพาะ เหรียญนี้ ปีพ.ศ. 2553 ชนิด 10 บาทพระเศียรใหญ่ นะครับ มีประมาณสัก เท่าไหร่ก็ได้นะครับมี10 เหรียญ20 เหรียญ50 เหรียญหรือว่า100 เหรียญ นะครับก็แนบไปกับเหรียญปีพ.ศ. 2541 นะครับ แล้วก็เหรียญนี้ เหรียญเนื้อเกิน นะครับเหรียญเนื้อเกิน ตรง พระเศียรนะครับตรงด้านบนพระเกศา นะครับ เหรียญนี้ เรียกว่าเหรียญเนื้อเกิน นะครับ เหรียญนี้จะมีเนื้อเกินอยู่2 จุด จุดแรกก็จะอยู่ที่หัวแม่มือ นะครับ เป็นจุด เนี่ยอยู่ที่ตรงเส้นผม นะครับจุดที่สองก็อยู่ที่หัวแม่มือตรงสระอู หรือว่าพอสำเภาคำว่าภูมิ นี่ก็มีเนื้อเกิน นะครับเป็นเหรียญเนื้อเกินก็แนบไปด้วยได้นะครับ แนบไปกี่เหรียญก็ได้ เนื้อเกินมีเรือ นะครับหรือว่า ปีพศที่ทางช่องเขารับซื้อ แล้วก็แนบไปได้ นะครับนี่ก็คือ เหรียญ ครุฑ1 บาท 2517ครับก็แนบไปได้เป็นเหรียญหลักเช่นกันทางช่องเขารับซื้อไม่อั้น นะครับ แต่ราคา ก็ ยังไม่แพง นะครับ ถ้าสมมติว่าเหรียญครุฑนี้ก็ เริ่มต้นตั้งแต่25 บาท นะครับเหรียญละ25 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2553 ชนิด10 บาท เขาก็เริ่มต้นตั้งแต่20 บาท นะครับเหรียญเนื้อเกินก็เช่นกัน20 บาท เหรียญละ20 บาท นะครับส่วนเหรียญ ปีพ.ศ. หายาก นะครับไม่ว่า จะเป็นปีพ.ศ. 2534 42 นี่ก็อยู่ที่25 บาท นะครับ ส่วน ปีพ.ศ. 2541 ก็อยู่ที่ 80-90 บาทต่อเหรียญนะครับ ถ้าสภาพสวยๆแบบนี้ นะครับก็คงได้ ร้อยขึ้นนะครับแต่เหรียญนี้ผม ไม่ขาย ผมจะเก็บนะครับเพราะว่า เป็นเหรียญที่ใหม่สวย นะครับส่วนปีพ.ศ. 2543 44 เหรียญละ 15 บาทนะครับ ช่องที่รับซื้อก็เป็นช่อง ซื้อมาขายไปนะครับเป็นช่องณสลานลมคอยชาแนล นะครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผมก็ขายไปให้กับ ช่องณสลานลมคอยชาแนล นะครับ ก็ได้รับ การโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวน 3,200 บาท นะครับ 3,237 บาทนะครับ ก็ ไม่ได้ โกหกเพื่อนๆนะครับผม เป็น เจ้าของช่องสมาคมชาแนล ช่องสมาคมชาแนลก็ไม่ได้รับซื้อ ขายเหรียญอย่างเดียวนะครับก็ได้ประสบการณ์จากการขายเหรียญ นะครับก็นำมา ให้เพื่อนๆได้ รับข้อมูลกันนะครับ แล้วผมก็ ยืนยันนะครับว่า ช่องณสลานลม นะครับผมการันตีได้ว่าซื้อจริง นะครับ ส่งรูปไป ประเมินราคาก็ตอบเร็วอ่านเร็วตอบเร็ว แล้วก็สามารถ ตกลงราคา ได้เร็วแล้วก็ตกลงการซื้อขายกันได้ ง่ายได้เร็วนะครับนี่ก็คือช่องณสลานลมคอยชาแนลนะครับ ซื้อจริงนะครับผมการันตีได้ แต่ต้องเป็นเหรียญที่ทางช่องเขา ประกาศรับซื้อเท่านั้น นะครับ เหรียญที่ช่องเขาประกาศรับซื้อ ก็ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเป็นเหรียญแบบไหนบ้างอย่างไรปีพศหายากหรือว่าเหรียญ เรือคอยยังไง ก็เข้าไปดูทาง YouTube ช่องณสลานลมคอยชาแนลสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ